สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนของน้อยๆเอาเจอสิย่างไม่ใช่ใครสิย่างแบบกอง
<laughs> โอ้ย เอ้า มือกล่องเฮา
มาเออ
มาถ่าย
วันนี้เป็นมือกลองให้น้อยๆคือเก่า
สบายดีกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป่องปายสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ยทางฝั่งไทยแต่ก็ทางฝั่งลาวที่ว่าอยู่ต่างแดนเนาะต่างประเทศกันมื้อนี้บ่าวน้อยก็สิไปใส่หุ่มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวน้อยสิไปใส่หุ่มอ่าหุ่มนี่ก็เป็นหุ่มขี้ควายแบบห้ำหรือว่าเขาที่เราสิเอามาตำปนกับขี้ควายแล้วก็ปนกับดินเอาไปใส่อยู่น้ำเพราะว่าน้ำตอนนี้น้ำมันบกพี่น้องเอ้ยน้ำมันบกแล้วก็ปลามันก็หากินเหยื่ออุปกรณ์เฮานี่ก็มีนี่ตัวนี้แหเนาะแหที่สิใส่ตึกหุ่มนี่แหละอันนี้ก็ยืมของเขาเจ้า <laughs> แหตัวเองขาดเบิดตัวเองเป็นตึกงัวขาดจนเบิดบ่มีอันนี้ไปยืมแหคนข้างเฮือนนี่แหละใบนะคะเฮาสิมาตำตำข้าวเปลือกก่อนพี่น้องตัวนี้สิเป็นเหยื่อมันที่แรกว่าสิเอาห้ำแต่ห้ำมันบ่ไหม้นะบ่สดแต่มันอยากมันบ่หอมก็เลยตำอันนี้ก็โคก
คกเฮาเอง
โคกหม้อทางนี้เออเดี๋ยวบ้านน้อยสิตำก่อนแล้วสนะก็อีกประมาณสิบนาทีสองวันเลย
ป้ามันคือดังหอดเทิงเหือดพู้นเนาะ
เออมันจะเตือน
มันไก่เซาเด้อค่ะเนาะให้พี่น้องเบิ่งเขานี่ก็เป็นข้าวเปลือก
สิให้มันแหลกๆใส่เป็นห้ำเนาะเอ๊ะเป็ด
สโดโมสัตว์เบิ่งค่ะ
นี่แม่
ถ้ามันหน่อย
สบายดี
สบายดีพี่น้องเข้าพ่อบ่สำ
จักเล่นเนี่ย
พอแล้ว
เอาเอาเอาตามสิปัด
จะคนมาแม่
เออ
เจ้าอยาก
ยังเอา
หลังจากที่เราตำแดดนะเราก็สิเอาไปแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอาไปเฮ็ดผุไปขันใส่ขี้ต้มแล้วก็ขันใส่ขี้ข้วยขี้งัวนะอืม
เราจะไปหาขี้กล้วยอยู่ไส
เดี๋ยวไปดุดเดี๋ยวมันสิได้อยู่บ่ปลาสิถืออยู่บ่นะ
นี่อีกรอแค่นั้น รับรองมัน
รับรองมานก็ยะ
นี่ตัวเขาตามแดด
อืม มานค่ะอีก
ไปไปเบิ่งวิธีต่อไปกันพี่น้อง
ไป
Let's go บรรยากาศยามแลงพี่น้องตะเว็นก็ตกดินนะ นี่ก็เป็นหม้องที่เราสิใส่หุ่มหั้นแหละ นี่หม้องนี้มันจะเป็นแบบหม้องน้ำบ่ไหลเนาะ ข้างเทิงนี่น้ำจะไหลหม้องนี้มันจะเป็นน้ำเบิ้น มันจะเป็นที่อยู่ของปลาเนาะปลามักเข้ามาหาเหยื่อ ซึ่ง อ่าที่บ่าวน้อยมาใส่ตุบใส่หุ่มนี่ก็เพราะว่าน้ำมันบกเนาะ ใส่เพียกก็บ่ถูกคันน้ำบกจั่งซี้ปลาปีกไก่มันก็บ่ถูกเนาะพี่น้อง อันมื้อนี้ก็มากับ น้องนุ่นคนเดิมคนเก่า <laughs> สบายดี เอ้าถือกล้องน้องนุ่นนุ่นเพิ่นอยากมานำเนาะพี่น้องก็เลย มาให้เอื้อยอยู่เรือน ตอนแรกว่าสิมากับเอื้อยก็เลย ปาให้เอื้อยอยู่เรือนซะ ก็ดีที่น้องซานุนเพิ่นมาเป็นมือกล้องให้เนาะ นี่ น้ำบกจั่งซี้เราไปใส่อันนั้น ใส่เพียกคือบ่าวน้อยไปใส่ใส่เบ็ดเพียกมันก็บ่ถูก พี่น้องเอ้ย อุปกรณ์ เหยื่อเราก็ใส่ขี้ควายนำพี่น้อง ขี้ควายหรือขี้งัวแหละบ่าวน้อยยุบมา
ขี้งัว
แต่ก็สิมาปนกับขี้ดินต้ม เดี๋ยวเด้อ เอาขี้ดินเหนียวๆ มาปั่นใส่ นี่เนาะพี่น้อง บ่าวน้อยก็สิผสม ข้าวแล้วก็ขี้งัวแล้วก็ขี้ดินผสมให้มันเข้ากันเนาะ ปั่นปั่นให้มันเข้ากัน นี่ นี่แหละมันจะมัน ขี้ควายนี่มันจะเกิดให้เฮ็ดให้มันหอม ให้มีกลิ่นแล้วก็ปลามันก็สิ ตะตามกลิ่นมาเนาะ ตามกลิ่นขี้ควายขี้งัวมาเด้อ วิถีชาวบ้านพี่น้องเอ้ย เราใส่ตุ่มนี่ใส่แต่ยามน้ำมันบก เวลาน้ำเซบกนี่ปลามันจะมักออกหากินเหยื่อ หลังจากนี้เราก็ลงมาสำรวจหม้องเราสิตึกแหหั้นแหละว่ามี ง่าไม้อยู่บ่ ถ้ามีง่าไม้เราก็เก็บออกพี่น้องเอ้ยให้มันแปลน ให้มันตึกแหง่าย แต่ว่าหน่อยสิลงกวดเบิ่งก่อน มีง่าไม้เราก็เอาออก
อืม
นี่ น้ำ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  นี่พี่น้อง หลังจากที่บ่าวน้อยไปกวดสถานที่แล้วเลยเนาะแล้วก็เฮาสิเอา อันนี้ไปพังเลยเหยื่อเหยื่อพังหุ่ม หม่องที่เฮาสิพังหุ่มเฮาก็เฮ็ดเป็น โกนนะเป็นหูเป็นหม่องจังซี่เฮาก็สิปงลงใส่เลย ขวัดเป็นหูเลยพี่น้องหม่อง บ่าวน้อยขวัด พอบ่ให้น้ำมันผัดเหยื่อ นี่ไม้ลักไว้นำเด้ หม่องตึก ตอนนี้ก็ มา ย่างหาเลาะหม่องใส่อยู่ปะพี่น้อง เลาะตามแคมน้ำนี่แหละ โอ้หม่องนี้เว้ย หกหก นี่โอ้ สุดยอดนะหม่องนี้
โต้งามเป็นไง
เออเหงื่อ
นั่งอีกบอนหนึ่งวะนี่
ฮะ
นั่งอีกผุนเนาะ
เออลองเบิ่งไปทัน อืม หม่องนี้จะเดึกแน่แล้ว
มันก็
จะว่าใส่เดึกบ่ถือบ่จังเนาะ ตอนนี้พี่น้องเอ้ยหลังสุดท้าย หุ่มสุดท้าย เพราะว่าบ่าวน้อยใส่สามหลังเนาะ มามาเบิ่งหม่องนี้โอ้ยเป็นตาใส่อยู่ดิพี่น้องหม่อง มันเป็นแปลนแต่ก็หม่องเขาตึกแหบ้านแหลงสำบายเด้อนะ อยากบ่จื้อ ไป เจอกันมื้อแลงมื้อใดพี่น้องว่ามันสิมานหรือบ่มานมื้อแลงว่าน้อยสิมาตึกเบิ่ง โอเคไปอ่ะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ตกมายามแลงนะพี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อ
สบายดี ไอ้สุกเนาะ เพิ่นก็มาแต่เสงมื้อนี้
บ่ไปลงทะเบียนสอบ
<laughs> ไปลงทะเบียนเด้อ
ไปสอบเข้าแพทย์พี่น้อง
แม่น ป๊าด
เข้าแพทย์ชั้นสูงของเมืองลาวเนาะเราจะเป็นแพทย์
<laughs> เพื่อนอ้ายก็สิได้เป็นแพทย์ใหญ่อยู่เนาะ ไปเอาถืออุปกรณ์เข้าไปเดี๋ยวกินข้าวแล้วเลยเนาะสิไปกับอ้ายสุกเนาะพี่น้อง
ไปติ ไปอินดี้ไป
ถือแหไป
ลงไป สอบ
ว่าไปลุ้นกันว่าขุมเฮามันสิมานอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็แห
บ้านเฮียบ่ไปโอ้
แหที่ยืมก็จะมา
เฮียไผเดี๋ยวนี้
<laughs> แหลุงมก
ให้ลุงวงเหรอ
เออ แหเฮาซื้อมามันขาดนะ ไป
เฮียทองสีดำ
ไปกันเลยไปกันสองคนพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน้อยจะเป็นคนบ้านเปลี่ยนที่กันคันเพิ่นอยากบ้าน
อุ้ยตัวให้งานแต่
<laughs> เอ้าน้องอีเด้ อีเด้เก้โอ้สหายไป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 ยังยัง
ไปลง
อีเด้กับเก๋นะนี่ก็คือสถานที่อะไรเนี่ย ล่าท้าผีเนี่ยหืออันนี้บัตรบ้านตั้งลางพี่น้องบัตรบ้านคอยเองนี่แหละแต่บ่าวน้อยก็ใส่หุ่มอยู่ท่าบัตรเนาะท่าบัตรแล้วก็ท่าบ้านตัวนี้หัวแจกบ่มีบ่มียายปูยายปูเพิ่นนอนทางไหน
เอ้ยใส่ยังทางนี้บ่
เนี่ยอยู่รุมเนี่ยลงไปเลยพี่น้องไปดูมาลุ้นกันว่าสิถูกหรือบ่ถูก <laughs> อีสังเนี่ยตกฮะไอ้สุกหมื่นบางอย่างเนี่ยพี่น้องเอ้ยตายสิได้บ่เลยถ่ายกล้อง
บ่ได้ถ่ายวะซึ่งบ่ได้ถ่ายวะ
ถึงเออ
โอ้กูอุตส่าห์มื่นอุตส่าห์พลาดมื่นแบบบ่ได้ตั้งใจ
อ๋อ ดินเนี่ยนี่ดินตมเฮ้ย
ป้าที่ต้องกดกูจะได้
โอ้ย <laughs> คนตืบหลังตืบเลยพี่น้องเอ้ยปลาคอยตื่นมาแล้วเอ้าจะเป็นคนตื่น
อันนี้อืมอืมป้าที่ต้อง
เออมือนั่นแหละ
อืมอย่างมันเดี๋ยวเสร็จก่อนอธิบายกล่องเนาะพี่น้องมาโอ้ยปลาไปเบิดแล้ว
เอ้า เอาเบิ่งเบิ่งสถานที่ก่อนติที่ข่อยมาอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ปลา
ต้องเบิ่ง
ปลาไปเบิดแล้วเนาะนี่
ตุบโลดเฮ้ยมันมือดีๆหม้องนี้
นี่พี่น้องหมองมือนี่
มันสั่น
เราคิดว่ามันเป็นขี้ดินตมเนาะ
<laughs> กดกีตาร์
เกือบหอดพี่พี่น้อง
เฮาเบาได้นี่มันบ่ติมันบ่อันนี้บ่เฮ้ย
มันก็ตื่นได้เฮ้ยมานี่ผ่านแต่ลังนี่พี่น้อง
ผ่านได้
มันลมเนาะ
เอาหยังไปพุ่นก่อนเบิ่งคนสิบ้านแฮนเป็นตาคืออยู่บ่อยู่หม้องใดน้อ
อ้าวมองได้มึงใส่
เด้อดุนๆๆพี่น้องสุดยอดเลยนี่
แตกอยู่บ่โอ้ยยันหมื่นตกเด้แม่ตายพี่น้องเอ้ย
ลุ้นนำกันพี่น้องลุ้นนำกันโอ้กอ
ใช้เหยื่อลายอยู่บ่
ใส่ลายอยู่ดอก
ต้องไปอาบน้ำ
อะไรอินดี้
<laughs> ตั้งหลายเดี๋ยวอ้ายเอาขึ้นแป๊บนึงได้อยู่บ่
บ่เห็นเด็ด
บ่เห็นบ่เห็น
บ่มีพ่อโต
จมมาเนี่ยนี่จมมาขึ้นนี่กูเห็นแล้วสุกมันลง <laughs> หยอกมันเอ้ยสิดใส่ข่อยสาวอินดี้โอ้ยบ่ได้ซะ
อ้าบ่มีพ่อโต ว่ะเป็นน้ำหนักมันอันนี้บ่
ใส่เหยื่อบ่เป็นบ่จักว่ามันก็ไปเบิดแหล้วมันได้จุ่มล่ะ
โอ้ยังคนใส่อยู่
เอาบ่จื้อคันหม้องตัวเองใส่บัดนี้ บ่ บ่จื้อหม้องตัวเองใส่
โอ้ย นี่เด้
เออ ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
สอง สองตัวปลาขี้ขมสองตัว
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ยนี่
บ้านบ่ถือแล้วเนาะ
แม่นแหละ ที่แท้มันอยู่พูน ไป ไปดังใหม่
ไปล้างใหม่พี่น้อง ระวังมือเด้อ
หมหมานหมหมาน <laughs> เป็นน้ำเจ้าอันนี้หลบทำอีก
เป็นน้ำหลบเนาะเพราะว่า
<laughs> เออ
มันก็ไปเนาะ ปุแล้วพี่น้องมันสิเสียงค่อยๆแล้วปุ
โอ้เอาไปท่าบ้านพุ่นแหละไป
แล้วก็ตุบ
ท่าใหม่ โอ้หมหมานหมหมาน
ท่ามือ
บ้านบ่ถึง
ต้องติดบ่ตี
โอ้ อ่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มา
เดินจักอยู่หม้องใด
มาร้านต่อไปด้วยหุบต่อไปของเรา สีมาทางนี้ เอาเอาตัวนี้ก่อน
ปลาลี
ตัวนี้ห้อย ไม้รัก ที่คอยใส่หุบ ตัวนี้บ้านให้มันถือได้บัดนี้ ชุดก่อนน่าจะบ้านบ่ถือ
ให้มันถือให้มันถือ
โอ้
ไป วับ ถืออยู่บ่
เต็มเต็ม
อุ้ย
เต็มเต็ม พี่น้องเอ้ยรุดน้ำกันแบบนี้
คันบ่ได้แสดงว่าบ่มานเด้อ
เออ โอ้ ดิกันตะพัดตะพื้อยู่ประจัก
ลุงวงได้อยู่บ้านน้องจึงยืมอันนี้เลย
ว้าว
โอ้ โอ้ย
อืม
อิหยัง
<laughs> บ่ได้ลงไปตรวจสอบบ่
โอ้ย อิหยังเฮ็ดอิหยังก็ผิดพลาดบ่คือบ่ดี บ่ได้กินดอกแนวนี้ บ่เห็นปลาพอโต เห็นแต่ขี้เหอะ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินบ่ได้อยากเนี่ย
ไปไปหม้องใหม่
ยังอีกอันหนึ่ง มันก็สิคือกันน่ะมั้ง
แล้วสุดท้ายอาจถือก็เป็นได้พี่น้อง
มา
มาลุ้นกันเนาะ ดีดเร็วๆเร็วๆหือ
อืม
หือ
เออ
หือ หืม
สอง
ใช่
ขี้เหงื่อสองสามใบ
โอ้ย
ไปพี่น้องเอ้ยธุรกิจนี่ถือว่าภารกิจนี่ก็คือว่า
บ่ผ่าน
<laughs> บ่หมาน
บ่ได้พอโตพี่น้อง
หาออกหาอยู่หากินใหม่หาแนวอื่นพี่น้องเอ้ยบ่หมานเลย
เขาจะใช้แบบเนี้ยเออจะโอ้
อืมบ่แม่นยามสงสัย
บ่ถามเขาเฮ้ยผู้เขาเคย
ก็ถามอยู่ดอกอันนั้นแล้วก็ว่ามันสิถูกอยู่บ่ผู้เขาเคยไปพี่น้องถือว่าบ่บ่หมานเจอกะสำหรับคลิปนี้ก็คือว่าได้พี่น้องบ่หมานเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณที่มารับชมจนจบคลิปถือว่าคลิปนี้ก็บ่ได้อิหยังก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนำหลายๆเด้อมันบ่มีพี่น้องเอ้ย